ย้อนหลังไปร่วม สี่สิบถึงห้าสิบ ปี แชมพูแฟซ่าจากค่ายคาโอของประเทศญี่ปุ่น เป็นแชมป์การขายสินค้าประเภทยาสระผม ที่มีส่วนแบ่งการตลาดมากถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในสมัยนั้น ถ้าใครอายุเฉียดจะ ห้าสิบ แล้วต้องมีสักครั้งในชีวิตคุณที่หนังหัวแล้วก็ผมของคุณเนี่ยผ่านแชมพูแฟซ่าในการสระผมมาแล้ว ซึ่งยุคแรกๆของแฟซ่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่าต้องไปเปลี่ยนพฤติกรรมคน เพราะว่าคนสมัยก่อนนะเขาใช้สบู่ในการสระผม แฟซ่าเองก็ต้องขยันโปรโมทให้คนเนี่ยหันมาใช้ผงแชมพูของแฟซ่า โดยบอกว่าผงแชมพูเนี่ยมันดีกว่าสบู่เยอะ ยังไงยังไงก็ให้เปลี่ยนมาใช้แชมพูดีกว่าใช้สบู่สระผมกันต่อไป หลังจากติดตลาดไปหลายปีแชมพูยี่ห้อใหม่อย่างซันซิลก็เข้ามาชิงตลาดแฟซ่าด้วยการผลิตแชมพูชนิดน้ำอ่าทีเนี้ยแฟซ่าโดนขิงแล้วซันซิลเนี่ยตีตลาดแตกจนยุคนั้นแฟซ่าต้องเลิกผลิตแชมพูชนิดผงไปเลย มาในยุคปัจจุบันแชมพูแฟซ่าก็ยังมีขายอยู่ แต่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นโฆษณาของแฟซ่าสักเท่าไหร่ ซึ่งจริง ๆ แล้วชื่อแฟซ่าในภาษาอังกฤษเนี่ยมันอ่านว่า feather feather ที่แปลว่าขนนก แต่จะให้คนไทยเมื่อยุค สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีที่แล้วออกเสียง feather feather มันก็ยากไปก็เลยให้ออกเสียงว่าแฟซ่าถ้าไม่เปลี่ยนเป็นแฟซ่าให้ออกเสียงว่า feather feather ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟซ่าน่ะจะมีจำหน่ายจนมาถึงปัจจุบันนี้หรือเปล่า ใครที่เคยใช้แฟซ่าคุณไม่เด็กแล้วนะครับ มาขิงความอยู่นานให้เด็กสมัยนี้รู้กันหน่อยว่าแฟซ่าในความทรงจำของคุณมันเป็นยังไง คอมเมนต์ไว้ที่โพสต์นี้ได้เลยครับแฟซ่าในใจคุณ